สวัสดีครับ บ่าวพานาครับ
สวัสดีค่ะ สาวอุ้มค่ะ มื้อนี้สาวอุ้มกับบ่าวพานาสิพามากินตำตีนไก่ใส่หมูยอเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆ นำกันค่ะ แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งค่ะ กุ้งช็อตจ้า อ่ะ ชนแก้ว บ่าวพานา จวด กุ้งช็อตค่ะ คำละสองตัวไปเลยค่ะ
แซ่บบ่
กุ้งช็อต จุ่มๆ ยั่วๆ ค่ะ ยั่วๆ
เข้ากันดีเนาะ
เข้ากันแล้ว อร่อยมาก กุ้งช็อต ก็ซดน้ำจิ้ม
โอ้ แซ่บเนาะ หวานเนาะ หวานหอมกุ้ง มาครับ ตำตีนไก่ใส่หมูยอ ใส่ข้าวโพดด้วย ก่อนอื่นข้าวโพดก่อน
ปากเขาเลยบ่
บ่
มาจ้ะ นำกุ้งช็อตเบิดแล้วกะต่อด้วยตำตีนไก่กับหมูยอ
ตีนไก่กินง่ายๆ ครับ
ใส่ข้าวโพดนำหวาน ผมใส่ใกล้ๆ จ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ
ตีนไก่เปื่อยดีครับ
ฝีมือสาวอุ้มคือเก่าล่ะค่ะ
แซ่บคือเก่า
ฝีมือบ่าวพานาตำพริกคือเก่าล่ะค่ะ ต้มตีนไก่พอดีล่ะ เปื่อยอยู่เนาะ คันเปื่อยหลายมันก็สิหล่อนโพด
ตีนไก่บ่ว่าสิไปเฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะ ต้มย่าง มาตำมันนี่แซ่บครับ ใส่คำใหญ่ๆ สาวอุ้ม
แซ่บ ตำใส่บักพริกแห้งเด้อจ้ะ ซดเอา หมูยอตอนนี้ไง
เปื่อยคักอีหลีอะ คำตีนเลย
พอดีเด้ คันเปื่อยไปกว่านี้มันก็สิบ่แซ่บเนาะ
แม่น
สาวอุ้มหิว ซดเอา ซดเอา
ตีนใหญ่ๆ
ซดเอา ซดเอาค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องเขามานั่งกินอยู่ในเฮือนเด้อจ้ะ ค่ำแล้วค่ะ ข้างนอกยุงหลาย บ่าวพานาเพิ่นให้เน้นตีนไก่เด้อจ้ะ เพิ่นว่า ขอตีนไก่หลายกว่าหมูยอนี่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า สาวอุ้มจัดให้ถาดปลาเขาหนึ่งเลยค่ะ กินหมดเลยเจ้า
แซ่บครับ เปื่อยครับ
กระดูกหลายหน่อยนึง
เปื่อยๆ ครับ
กระดูกเนี่ยเปื่อยคัก